สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแต้ว ณฐพรฟุ้งรักหวานไฮโซณัยเตรียมสละโสดปลายปีนี้จริงดิเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองเรื่องความรักที่หวานแหววมาตลอดอย่างแต้ว ณฐพรกับไฮโซณัยที่ทั้งคู่ก็มักจะโพสต์ภาพและคลิปหวานๆอยู่ข้างๆกันทุกสถานการณ์เป็นกำลังใจให้กันและกันที่ดีมาโดยตลอดจนกระทั่งมีข่าวลือว่านางเอกช่องสามสละโสดปลายปีนี้หลายคนพุ่งเป้าไปหลายคู่หนึ่งในนั้นคือคู่ของเธอด้วยล่าสุดสาวแต้วก็ได้ร่วมให้สัมภาษณ์พูดคุยสนุกสนุกผ่านรายการสามแซ่บและก่อนอื่นได้ตอบเรื่องข่าวลือดาราระดับนางเอกของช่องสามสละโสดปลายปีนี้ใช่แต้วหรือเปล่าเธอตอบทันทีว่าไม่ใช่และยังไม่มีแววว่าจะแต่งอีกด้วยนอกจากนี้สาวแต้วก็ยังได้เล่าถึงความรักกับไฮโซณัยบอกเลยครับว่าทั้งตอบไปยิ้มไปเขินไปแทบตลอดการสัมภาษณ์พร้อมบอกเลยว่าทั้งคู่มีชื่อเรียกกันแบบไม่ได้ออกสื่อคือคำว่าที่รักนอกจากนี้ไฮโซณัยก็เรียกแต้วว่ามิสจิ้มจุ่มเพราะแต้วชอบใส่เสื้อที่มีระบายบางทีไปกินข้าวหยิบนั่นหยิบนี่เสื้อมันก็จิ้มลงไปนั่นเองครับแม่แม่แม่ไม่ใช่คู่รักจ่อวิวาปลายปีแต่หวานกันขนาดนี้แฟนๆก็ยังคงรอข่าวดีอยู่นะครับสาวแต้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ